เรา สังเกตศักยภาพ ของเรา ว่าสามารถ ที่จะ เป็นผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมดูแล สั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน โดย จะต้องสังเกต อย่างละเอียด สังเกตณตำแหน่ง ที่ รับรู้ ถึงการ ทำผลของการทำได้ง่าย คือตำแหน่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นตำแหน่งที่ ไม่มีธรรม อื่นไม่มีธรรมโลภโกรธหลง จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ จากการ ทำงานของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ถูกบิดเบือน จากธรรมโลภโกรธหลง ในตำแหน่งอื่น มีธรรม ทั้งหมดปรากฏอยู่ ความเป็นไปชีวิตเป็นยังอยู่ ขึ้นอยู่กับธรรมทั้งหมด ธรรมใด ที่สามารถยึดพื้นที่ได้มาก ชีวิตเป็นยังอยู่ก็จะเป็นของธรรมนั้น เราจึงต้อง สังเกตให้ละเอียด คัดสรร เฉพาะธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีการทำงานทำหน้าที่ ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ วงจรของการไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดวงจรการไหลเวียนของกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ทั้งตำแหน่งละเอียดสุด ไปถึงตำแหน่งหยาบสุด จากตำแหน่งหยาบสุด ไปถึงตำแหน่งละเอียดสุด ธรรมโลภโกรธหลง รู้ถึงวงจรนี้ จึง เข้ามา ทำลายวงจร ในแต่ละส่วน ไม่ทำให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติได้การบิดเบือนปิดบัง จากธรรมโลภโกรธหลง มีระดับของการปิดบัง มากมาย หลายรูปแบบ บางส่วนรู้ถึง ละเอียด ไม่รู้ หยาบ บางส่วนรู้หยาบไม่รู้ละเอียด บางส่วนก็ไม่รู้ทั้งหยาบไม่รู้ทั้งละเอียด เพราะ หยาบและละเอียด จะต้อง ครบวงจร ทุกตำแหน่ง จะต้องเป็นตำแหน่งของการไหลเวียน ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราจึงต้องตรวจตราในทุกตำแหน่ง ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพราะ เป็นการไหลเวียน ในวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ที่รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้ที่ไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด จึงถูก ยึดพื้นที่ในแต่ละส่วน วงจร ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงไม่ครบวงจร ในวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของธรรมโลภโกรธหลง เป็นวงจรที่มี ตำแหน่งละเอียดสุด อยู่ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ตำแหน่งที่หยาบ สุด ก็เป็นตำแหน่งที่ ลุกเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ที่มี ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง เป็นวงจร ที่มีกระแสธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน จากตำแหน่งละเอียดสุดมาถึงตำแหน่งหยาบสุดจากตำแหน่งหยาบสุดไปถึงตำแหน่ง ละเอียดสุด เราสามารถที่จะ ทำให้วงจรโลภโกรธหลง ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลงไม่สมบูรณ์ได้ โดยจะต้อง ทำให้แต่ละตำแหน่ง ถูกยึดพื้นที่ด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งที่ถูกยึดพื้นที่ จาก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่ง ที่ทำโลภโกรธหลง ลุกเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ บังคับ ธาตุทั้งละเอียดและหยาบเมื่อเรายึดพื้นที่ในส่วน ธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เป็นการ ยึดพื้นที่ ในส่วนหยาบ ของวงจรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งทำให้วงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมโลภโกรธหลง ไม่สมบูรณ์ไม่ครบวงจร ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยน ธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อย่าง สมบูรณ์ ผู้รู้จึงลงรายละเอียด ของการ ยึดพื้นที่ ของวงจร การหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมโลภโกรธหลง ด้วยการ แยกเป็น ทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ทำให้เกิดผลลัพธ์ เป็นการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สามารถที่จะยึดพื้นที่ ของวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของธรรมโลภโกรธหลงได้ ทานศีลสมาธิที่ปกติ จึงสามารถ ที่จะหยุดวงจรกทมขอได้ หยุดการเป็นคู่กรรมคู่เวร การเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ หยุด ภัยพิบัติ หยุด การบังคับให้ตาย บังคับให้ร่างกายเสียสภาพ สามารถหยุด วงจร การไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงในวงจรกทมขอ ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ธรรมโลภโกรธหลง จึงหลอกลวง นำเสนอ ทานศีลสมาธิที่ผิดปกติโดยทานศีลสมาธิที่ ผิดปกติ ได้ผลลัพธ์ของทานศีลสมาธิ เป็น โลภโกรธหลงเพิ่มขึ้น เป็นกทมขอ เพิ่มมากขึ้น โดยหลอกลวง บิดเบือนปิดบัง ในส่วนที่ง่ายที่สุด ส่วนที่คุ้นเคย เป็นปกติที่สุด ซึ่งเป็น องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็น อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดและหยาบ เป็นส่วน ที่ทำโลภโกรธหลง ทำให้ ทานศีลสมาธิผิดปกติ โดยมีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน อยู่ในปัจจัยสี่ อยู่ใน พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ธรรมโลภโกรธหลง บังคับควบคุม สั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้รู้ ถึงการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง อยู่ใน ปัจจัยสี่ อยู่ในพลังงานทั้งละเอียดและหยาบ จึงทำให้องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ อยู่กับ ทาน ศีลสมาธิที่ผิดปกติ องค์ประกอบของชีวิตที่เป็นปัจจัยสี่ เป็นพลังงานทั้งละเอียดและหยาบ เป็นส่วนที่ เชื่อมโยง คนสัตว์สิ่งของ เข้าด้วยกัน ธรรมโลภโกรธหลงจึงใช้เป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง นำเสนอ ทานศีลสมาธิที่ผิดปกติ หลอกลวงว่าเป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เช่น ผู้ที่กตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ ก็จะถูกธรรมโลภโกรธหลงหลอกลวง ให้อยู่กับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่มีธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน อยู่ใน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เพื่อ ให้ผู้ที่กตัญญู นำ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่มีธรรมโลภโกรธหลง ให้กับผู้ที่ กตัญญูซึ่ง กันและกันผู้ที่ดูแลซึ่งกันและกัน โดยไม่รู้ว่า เป็นเส้นทางให้ธรรมโลภโกรธหลงได้สร้าง โครงสร้าง ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง จึงนำ ปัจจัยสี่ ที่ธรรมโลภโกรธหลง ได้สร้างขึ้น มอบให้ซึ่งกันและกัน จึงทำให้ผลลัพธ์ของ การกตัญญู เกิดเป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น จากการเป็นกัลยาณมิตรประคับประคองซึ่งกันและกัน เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวร อาฆาตเบียดเบียนจองเวรซึ่งกันและกัน ไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน มอบ ปัจจัยสี่ ซึ่งมีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ ธรรมโลภโกรธหลงจึงไหลเวียนเข้าสู่ ผู้ที่ประคับประคองซึ่งกันและกัน ธรรมโลภโกรธหลงจึงเปลี่ยน รูปแบบชีวิตเป็นยังอยู่ ไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง รูปแบบการทำงานนี้ เป็นความหมาย ของยุคกาขาว ซึ่งเป็นยุคของการหลอกลวงปิดบังบิดเบือน เล่ห์เหลี่ยม ของธรรมโลภโกรธหลง เราจึงต้องลงรายละเอียด ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ถึงการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด จึงสามารถที่จะ หาประโยชน์ มาทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยจะต้องลงรายละเอียด ใน ทุก ความเป็นไปของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในทุกขั้นตอน เราจะทราบถึง การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของธรรมทั้งหมด จะรู้ถึงที่สุดของอดีตปัจจุบันอนาคตของธรรมทั้งหมดตลอดเวลา จะไม่ถูกหลอกลวง จากธรรมอื่น จากธรรมโลภโกรธหลง การทำงานทำหน้าที่ ของตัวตนที่แท้จริงของเรา จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ในทุกความเป็นไปของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในทุกอนุเวลา ล้วนมี การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราสามารถที่จะหาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดได้ เมื่อเราสังเกตอย่างละเอียด เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่ง ของการเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางได้ตลอดเวลา และตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นตำแหน่ง ที่ทำให้ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษา ถูกควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอด เวลา ให้ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตัวตนที่แท้จริง อย่างมั่นคงตลอด รักษาตัวเองได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตนเองได้ สร้างเลี้ยงรักษา นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโสทุกส่วนได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอด ไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโสกันต่อจ้ะ